ย่ามสวยๆค่ะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เอาย่ามให้ชมก่อนเลยค่ะ ย่ามผ้าหมักโคลนนะคะ สีสวยอ่อนหวานแบบนี้ค่ะ ปูผ้ากาวตัดเย็บอย่างดีค่ะ ขนาดก็คือ สิบสองคูณสิบ สายยาววัดทบ สิบแปด นิ้วค่ะ แล้วก็ใส่พู่ทูโทนสวยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโอรสชมพูค่ะ นี่ค่ะ ข้างในมีกระเป๋าใบเล็กสองข้างซ้ายขวา แล้วก็มีซิปที่ปากกระเป๋าค่ะ ปูผ้ากาวตัดเย็บอย่างดีเลยค่ะ นกขอบอก นี่เลย ใส่ของได้เยอะจุๆค่ะ นกขอบอกค่ะ นี่เลยค่ะ สวยมีหลายใบมาให้ชมนะคะ วันนี้ลองดูว่าเผื่อมีผืนไหนที่ถูกใจค่ะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ สีเขาสวยหวานโทนเดียวกันมากค่ะ ส่วนใบที่สองใบนี้ก็ไม่แพ้กันค่ะ สีครีมงาช้างสวยๆแบบนี้ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ นกเคยดู อันนี้สายวัดทบตรงนี้จะสิบแปดนิ้วค่ะ เนี่ย ลายดอกบัวค่ะ นี่สวยเลยค่ะผืน อ่า ใบนี้สวย ใครสนใจก็ทักทายได้นะคะ ราคาก็เบาๆ แล้วผืนนี้ก็จะเป็นชมพูอมม่วงค่ะ นี่ค่ะ เป็นเหมือน อ่า สี ดอกบัวค่ะ กลีบบัวค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ พู่ก็ทูโทนแบบนี้สวยๆเก๋ๆ คือย่ามอะสามารถเอาไปใส่กับซิ่นก็ได้ สะพายซิ่นได้ แล้วก็สะพายกับอ่ากางเกงได้ค่ะ นี่ค่ะ ความยาวก็นกสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ สูงก็สะพายแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ได้อยู่ อันนี้จะเป็นสีโทนโอรสค่ะ โอรสอ่อนๆ สวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบผืนไหนหรือใบไหนก็ทักทายนกได้ อ่า หรือติดตามทางแอปฟ้าก็เสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยค่ะ อ่า วันนี้มีเสื้อมาให้ชมอีกสองตัวนะคะ เป็นสีแดงเข้มๆค่ะ แดงเลือดหมูนะคะ อันนี้กระดุม กระดุมเป็นโลหะ แล้วก็รังดุมก็สีแดงลายดอกไม้ อก สี่สิบสอง นะคะ พร้อมเดินทางค่ะ ใครสนใจก็ทักทายนกได้นะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนอีกสีหนึ่ง สีนี้เป็น งานไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ นี่เป็นสีครีมงาช้างรังดุมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นผ่าหน้านะคะ อก สี่สิบหก ค่ะ พร้อมเดินทางค่ะ อันนี้ใครสนใจก็ทักทายเนี่ย รังดุมเป็นดอกไม้แบบนี้ แล้วก็คือ อ่า หน้าตรงนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ซิกแซกอะค่ะ นี่ค่ะ แขนสามส่วน แล้วก็ปูกาวตัดเย็บตีเกล็ดอย่างสวยงามค่ะ นี่เลยค่ะ สองตัวนี้พร้อมเดินทางค่ะ ต่อไปนกจะเอาซิ่นสวยๆมาให้ชมกันนะคะ อันนี้ เป็นซิ่นหมักโคลนอันนี้ที่บ้านเรียกสีเขียวนกแก้วค่ะเป็นซิ่นหมักโคลนต่อเชิงยกสวยๆแบบนี้หัวแดงแล้วก็ ลายดอกบัวสีเขียวบนพื้นสีแดงเขียวแดงค่ะน้องสดใสมากใครที่ชอบแบบว่าสีสันสดใสสดใสใส่แล้วโดดเด่นถ่ายรูปแล้วสวยก็ผืนนี้จัดไปเลยค่ะหรือใครโฉลกกับสีเขียวก็จัดได้เลยค่ะนี่เลยค่ะ เนี่ยน้องสวยโดดเด่นจริงๆค่ะเชิงก็มีสีเขียวรับกันหัวตัวเชิงสีแดงนะคะนี่ค่ะแต่ดอกสีเขียวสวยค่ะนี่ ผืนแรกนะคะขนาดของซิ่นนะคะนกลืมบอกไปก็คือความสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนนะคะแล้วก็ความยาวรอบวงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนค่ะ ส่วนผืนที่สองนะคะ เป็นสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะดอกเล็กๆลายดอกไม้เล็กๆแบบนี้นะคะยกดอกด้วยโทนโอรสบนพื้นสีแดงแล้วเชิงน้องก็สีสันสดใสสวยงามค่ะ ชมพูม่วงเขียวพื้นแดงค่ะนี่เลยค่ะ ใครที่ชอบสีสีนี้เขาจะดูละมุนตานะคะเห็นไหมคะแล้วก็มีความโดดเด่นของเชิงซิ่นนิดนึงค่ะด้วยสีสันของเชิงซิ่นทำให้ซิ่นเขาไม่ดูจืดอะค่ะดูมีเสน่ห์นี่เห็นไหมคะเขาก็โดดเด่นเป็นจุดๆของเขาค่ะนี่ใครที่ชอบสีเรียบๆก็ผืนนี้ได้เลยค่ะ สวยค่ะสามารถใส่กับเสื้อสีชมพูได้โอรสได้นะคะผืนนี้ค่ะ ลักษณะของซิ่นหมักโคลนเขาก็จะเนื้อนุ่ม ใส่สบายทิ้งตัวค่ะ ส่วนใครที่ชอบสีเข้มๆหรือว่าชอบงานเล่นสีก็คือเนี่ยตัวซิ่นเขาจะเป็นริ้วค่ะ ผืนนี้ยกดอกด้วยฝ้ายสีเปลือกมังคุดค่ะม่วงค่ะโทนม่วงเปลือกมังคุดแล้วก็บนพื้นสีออกครีมกับแดงค่ะเขาจะเล่นเป็นแถบริ้วแบบนี้ค่ะ ถ้าชอบแบบนี้ก็ทักทายนกได้ค่ะแล้วก็ต่อเชิงสวยๆออกโทนชมพูส้มแล้วก็ครีมค่ะ นี่เลยค่ะ เนี่ยใครที่ชอบเข้มๆหรือชอบริ้วๆเล่นสีแบบนี้เพื่อให้ดูเก๋ๆนะคะเวลาใส่แล้วเขาก็ดูเก๋สวยค่ะนี่เลยค่ะ สนใจก็ทักทายนกฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้นกจะได้หาผ้าสวยๆไม่ชมหรือว่าสนใจอยากรู้เกี่ยวกับผ้าสุโขทัยก็ สอบถามนกได้ค่ะนกยินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยค่ะผ้าบ้านเราอ่ะทอมือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะนกอยากบอกรับประกันเพราะคนในชุมชนเราใช้เองค่ะ